สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้เป็น อี พี สอง เนาะของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ชื่อเรื่องบทนี้ก็คือ ZeroProductRule หรือในหนังสือเนี่ยเราจะใช้คำว่า the non-factor rule อ่ะ ทีนี้ zero zero แปลว่าอะไร ศูนย์ เออ ศูนย์ the non อะไรเนี่ยก็แปลว่าว่างเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะ แล้วทีนี้ทฤษฎีนี้มันเป็นยังไงเนี่ย โอเค เรามาดูกัน สมมุติครูบอกว่าเจ้า A กับเจ้า B เนี่ยเป็นจำนวนใดๆเลย แล้ว A คูณ B ได้ศูนย์ เออ เพราะฉะนั้นครูก็สรุปว่า A เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์หรือไม่ B เนี่ยก็ต้องเป็นศูนย์ หรือเป็นศูนย์ทั้งสองตัวได้ปะ ได้ ก็คือศูนย์คูณอะไรมันก็ได้เลยลูก ได้ศูนย์ใช่ไหม อ่ะ เช่น เอาง่ายๆเลย ห้าคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ไงครู ง่ายจะตายใช่ไหม เอาใหม่ อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นหัวข้อเลยนะ เออ เดี๋ยวงงอีก เอาเป็นจุดแล้วกัน เอาใหม่ครูบอกว่า x คูณสามเท่ากับศูนย์ แล้ว x เป็นเท่าไหร่อ่ะ x คูณสามเท่ากับศูนย์ x ก็ต้องเท่ากับอะไร เท่ากับศูนย์ไง ใช่ไหม เออ เพราะว่าสามมันคูณอะไรถึงจะได้ศูนย์ ก็ต้องคูณอะไร คูณศูนย์ แล้วเป็นแบบนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ปะ ศูนย์คูณศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์ได้อะไร ศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ เออ เนี่ยแหละมันคือกฎของเลขศูนย์เนาะ กฎของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากศูนย์ ไม่ว่าศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์ แล้วเป็นพหุนามล่ะ เออ พหุนามมาดูกัน เช่นครูบอกว่า x ลบสามคูณอยู่กับ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เฮ้ย ขอเขียนแบบแบบเด็กน้อยหน่อย x ลบสามคูณอยู่กับก้อนของ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ คล้ายกันปะ คล้ายกันปะ อ่ะ คล้ายกันปะ ขีดอีกรอบ คล้ายใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนอะไร a คูณ b เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ใช่ไหม คำตอบถึงจะออกมาได้เท่ากับศูนย์ ทีนี้ อ่ะ ดูที่ก้อนแรกก่อน ทำยังไงก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์ได้ x เราต้องเท่ากับเท่าไหร่ x เราต้องเท่ากับสามใช่ไหม เพราะว่าสามลบสามได้เท่าไหร่ ศูนย์เนี่ย สามลบสามได้ศูนย์ง่ายๆเนาะ แล้วทำยังไงก้อนนี้มันถึงจะเป็นศูนย์น่ะ อะไรเอ่ย บวกกับหนึ่งแล้วได้ศูนย์ x ก็ต้องเป็นลบหนึ่งถูกปะใช่ไหมลบหนึ่งบวกหนึ่งเราได้ศูนย์ดูแค่ก้อนนี้เลยนะ ดูแค่ก้อนนี้ อันนี้ของก้อนนี้ อันนี้ของก้อนนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ นี่ สีเขียวคืออันนี้ สีแดงคือของอันนี้ เออ นี่คือตัวเลขที่จะทำให้แต่ละก้อนมันเป็นศูนย์ ถูกปะอ่ะ ลองแทนค่า ลองตรวจสอบ สมมุติครูเอา สาม ไปแทนก่อน มันก็จะเป็น x เอ้ย ไม่ x แล้วดิ เอามาแทนค่า เอา สาม ไปยัดใน x นะ มันก็จะเป็น สามลบสาม คูณกับ สามบวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์จริงเปล่า ดูสิ สามลบสามได้เท่าไหร่ ศูนย์ คูณกับ สามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สี่ ใช่ป่ะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ อ่ะ เป็นจริง ลองดูอีกอันหนึ่ง เอาลบหนึ่ง เข้าไปแทนใน x นี่ เอาลบหนึ่งเข้าไปแทนใน x จะได้อะไร อ่ะ ขีดเส้นขั้นไว้ ตรงไหนมี x แทนด้วยลบหนึ่ง โอเค เท่ากับศูนย์จริงไหมนะ ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ ศูนย์ใช่ป่ะ อ่ะ คิดจากข้างหลังไปข้างหน้าเองนะ เฟี้ยวมาก ลบหนึ่งลบสามได้ ลบสี่ใช่ไหมอ่ะ ลบสี่คูณศูนย์ได้เท่าไหร่ ลบสี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์จริงป่ะ จริง เห็นป่ะ เป็นไปตามกฎของอะไรเลย ZeroProductRule เออ ง่ายไหม ง่าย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 นิดเดียว อ่ะ ทีนี้เด็กเราเก่งอยู่แล้ว มา ลองดูตัวอย่างนี้ดูซิจะทำได้ไหม x ลบหนึ่งคูณ x บวกสองคูณ x ลบสามคูณ x ลบหนึ่งร้อยคูณ x ลบ อ่ะ ไม่เอาลบแล้วเบื่อ บวกสิบ เท่ากับศูนย์ อ่ะ ถาม x เท่ากับเท่าไหร่บ้าง เออ ใครอยาก challenge ตัวเอง pause ไว้ก่อน อืม แล้วลองทำแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดูต่อ โอเคป่ะ อ่ะ ตามกฎของ อ่า ZeroProductRule คืออะไรนะ แต่ละก้อนต้องเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ใช่ป่ะเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ยต้องเท่ากับ ศูนย์สมการเราถึงจะเป็นจริงใช่ไหมเพราะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ อ่ะเพราะฉะนั้น x เรามีค่าเท่าไหร่บ้าง ก้อนแรกเลยก้อนนี้ x เป็นเท่าไหร่ก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์คะ x ต้องเป็นหนึ่งใช่ป่ะ อ่ะคำตอบแรกก็คือหนึ่ง ถัดมาก้อนที่สอง x ต้องเป็นเท่าไหร่ก้อนก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์ x ต้องเป็น ลบอะไรลบสองใช่ไหมอ่ะลบสอง เปลี่ยนสีหน่อยโอเค ถัดมาก้อนนี้ x ต้องเป็นเท่าไหร่คะก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์ เป็นสามอ่ะโอเค ก้อนถัดมา x ต้องเป็นเท่าไหร่อ่ะก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์ x ต้องเป็น หนึ่งร้อยใช่ป่ะเพราะหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยได้ศูนย์ และก้อนสุดท้าย x ต้องเป็นเท่าไหร่นะก้อนนี้ถึงจะได้ศูนย์ x ต้องเป็นลบสิบ โอเคป่ะแค่นี้เองง่ายๆ อ่ะ ทีนี้ การแก้สมการกำลังสองเนาะ ก็ไม่ยากอยู่ที่พื้นฐานเราว่าเราอ่ะ จัดรูปเป็นไหมแล้วก็ แยกตัวประกอบเป็นไหมเออพวกดึงตัวร่วมผลต่างกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ลูกศิษย์ครูเก่งอยู่แล้วครูเชื่อมั่น ลองมาทำดูดีกว่า อ่ะ ข้อ A เดี๋ยวเราจะใช้กฎนี้ในการแก้สมการกันนะ x กำลังสองบวก สี่ x เท่ากับศูนย์ เฮ้ยมีเท่ากับศูนย์แล้วว่ะมีเท่ากับศูนย์ ZeroProductRule แน่เลย เฮ้ยแต่ฝั่งนี้มันยังไม่อยู่ในรูปการคูณกันอะทำยังไงดีนะ เออทำยังไงดี เขียนวิธีทำก่อนแล้ววะอ่ะ ลอกโจทย์ด้วยแบบที่ KruKwang สอน อ่ะ ทำยังไงนะ มันดึงตัวร่วมได้ปะ ได้เอออันนี้มันดึงตัวร่วมได้เราก็ดึงอะไรออกมา ดึง x ออกมาใช่ไหมคะแล้วก็เปิดวงเล็บ ข้างหน้าดึง x ไปหนึ่งตัวแล้วมันมีสองตัวก็ต้องเหลือ x กี่ตัวเหลือหนึ่งตัว ข้างหลังเราดึง x ไปข้างหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเหลือ บวกสี่ใช่ปะแล้วก็เท่ากับศูนย์ โอเคสองตัวนี้อยู่ในรูปการคูณกันยัง คูณกันแล้วใช่ไหมเนี่ยคูณกันอยู่เนาะเออ ดังนั้น ตัวนี้เราก็แยกมาฝั่งนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปเขียนกล่องนี้ เออ ให้เขียนแบบนี้นะ เวลาทำส่งครู x จะมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเนี่ย x ต้องเป็นศูนย์มันถึงจะเป็นจริง กับอีกอันนึง แป๊บนึงนะ อ่ะ x บวกสี่ต้องเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับสี่บวกอยู่ย้ายไปลบใช่ป่ะ ก็เป็นศูนย์ลบสี่ x ก็เลยเท่ากับลบสี่ อืม ข้อแรกครูจะไปช้าหน่อยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะเริ่มไปเร็วขึ้นแล้ว โอเคปะ เพราะฉะนั้น x เราตอบเท่าไหร่บ้าง มีสองคำตอบ มีศูนย์กับลบสี่ โอเค อันนี้คือข้อ A ขอย่อหน่อยเขียนใหญ่ไปนิดนึง อ่ะ ใครไม่ทันก็รีเพย์ดูนะ ไม่ก็ pause แล้วก็คิดตามนิดนึง เราค่อยไปต่อ แบ่งแบ่งแบ่ง โอเค อ่ะ ถัดมา ข้อ B สาม x กำลังสองลบสิบห้า x เท่ากับศูนย์ อ่ะ เท่ากับศูนย์อีกแล้ว เท่ากับศูนย์อีกแล้ว อ่ะ เราทำการแยกตัวประกอบเลยดีกว่า อันนี้ สาม x กำลังสองลบสิบห้า x ดึงอะไรได้ ดึงอะไรนะ ดึง สาม x ใช่ไหม ดึงเสร็จก็เปิดวงเล็บ ดึง สาม x ไปแล้วเหลืออะไร เหลือ x เดียว ลบกับ สาม อะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ใช่ป่ะ x โดนดึงออกไปแล้ว นี่ x โดนดึงออกไปแล้ว เท่ากับศูนย์ อ่ะ ฝั่งนึงเป็นศูนย์แล้ว ฝั่งนี้ก็คืออยู่ ฝั่งนึงเป็นศูนย์แล้ว ฝั่งนี้อยู่ในรูปคูณแล้ว โอ้ สบาย ดังนั้น แบ่งครึ่งเลย เราก็จะได้ว่า สาม x เท่ากับศูนย์ x เดียว สาม มันคูณอยู่ใช่ป่ะ ย้ายไปหาร ศูนย์หารสาม x เดียวเลยเท่ากับศูนย์ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เสร็จแล้ว มาอีกอันหนึ่ง อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะ x ลบห้า เท่ากับศูนย์ x เดียวต้องเท่ากับ ลบอยู่ย้ายมาเป็นบวกใช่ป่ะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า จบ อ่ะ มีสองคำตอบ ศูนย์กับห้า โอเค ต่อไป ข้อ C x กำลังสองบวก x เท่ากับสิบสอง อ่ะ วิธีทำ อ้าว เฮ้ย ฝั่งนี้เป็นศูนย์หรือเปล่า ไม่เป็นศูนย์ ทำยังไงอะ ทำยังไงฝั่งนี้ถึงจะเป็นศูนย์ เราก็ย้ายไปใช่ปะ ย้ายไปฝั่งนี้ดิโหครูทำไมไม่ฉลาดเลย อ่ะ x กำลังสองบวก x สิบสอง มันเป็นเลขอะไรอยู่ เลขบวกอยู่ใช่ไหม แต่เขาไม่เขียนเนาะ ไม่เขียนแสดงว่าเป็นเลขบวก บวกอยู่ก็ต้องย้ายกลายเป็นลบใช่ป่ะ อ่ะ ก็เป็นลบสิบสองเท่ากับศูนย์ ฮันแน่ อันนี้อยู่ในรูปคูณกันยัง ยังยังใช้ ZeroProductRule ได้ป่ะ บ่ได้ บ่ได้ มันต้องอยู่ในรูปคูณกันก่อน เอ๊ะ คุ้นๆไหมนะ x กำลังสองกับ x เนี่ย เราต้องแยกตัวประกอบยังไงนะ เราต้องใช้อะไร ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ ใช่ป่ะ จำได้ป่ะ เออ อ่ะ นึกอะไรไม่ออกใส่วงเล็บ สองวงเล็บไปก่อน เท่ากับศูนย์ อ่ะ x กำลังสอง มันเกิดจาก x คูณ x ใช่ไหมอ่ะ คล่องละ x x สิบสอง สิบสอง มีหลายตัวเลย มีหนึ่งคูณสิบสอง สองคูณหก สามคูณสี่ จากประสบการณ์ครูและครูใช้สามกับสี่ อ่ะ ดูเร็วๆนะ สาม x ใช่ไหม ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ได้ สี่ x ต้องได้บวกหนึ่ง อ้าวหาย <laughs> สาม x กับ สี่ x ต้องได้บวกหนึ่ง อ่ะ ไม่ทันมันอีก สาม x กับ สี่ x อันนี้เป็น อ่ะ ช่างมันละ สี่ต้องเป็นบวก สามต้องเป็นลบใช่ป่ะ มันถึงจะได้บวกหนึ่ง เออ ดังนั้น ดังนั้น อ่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง อ่ะ ก้อนนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม ก้อนนี้ต้องเป็นศูนย์ ก็จะเป็น x ลบสามเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เดียวเลยเท่ากับสาม ก้อนนี้ก็เป็นศูนย์ได้ เออ x บวกสี่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เดียวเลยเท่ากับลบสี่ โอเค มีสองคำตอบ ยากปะ ไม่ยาก ถ้าหนูแยกตัวประกอบเป็น เออ ถ้าแยกไม่เป็นก็ยาก โอเคปะ ทีนี้ครูสรุปมาเป็นวิธีให้ สรุป สรุปไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเคไหม อ่ะ สรุปเนาะ มันเป็นขั้นตอนแหละจริงๆอ่ะ ขั้นที่หนึ่งต้องทำฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องทำฝั่งหนึ่งให้เท่ากับศูนย์ ทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็คือย้ายข้างไปย้ายข้างมาเนาะ ขั้นที่สอง เราจะต้องแยกตัวประกอบเป็น เออ ต้องแยกตัวประกอบ เพราะว่าถ้าเราไม่แยกตัวประกอบอ่ะ มันก็จะไม่อยู่ในรูปการคูณใช่ไหม ถ้าไม่อยู่ในรูปการคูณเราจะใช้ ZeroProductRule ไม่ได้ ขั้นที่สาม จับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ เออ เท่ากับศูนย์นะ ดอกไว้เลยนะ ดอกไว้เลย นี่สรุปให้แล้ว โอเคป่ะ ความลับเลยนะเนี่ย หัวใจสำคัญของการแก้สมการมาก ไปท่องเลยนะ ขั้นที่หนึ่งต้องทำฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ ขั้นที่สองแยกตัวประกอบ ขั้นที่สามจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ ครูจะบอกเคล็ดลับให้อีกอันหนึ่ง การแยกตัวประกอบเนี่ยใช้บ่อยๆเลย คือการดึงตัวร่วม ใช้บ่อยเลยนะ ดึงตัวร่วม กับอีกอันหนึ่ง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ใช้บ่อยมาก ลองลงมาผลต่าง เออ ไปทวนนะ ถ้าทำพวกนี้ไม่ได้ก็ลำบากนะ ในการแก้สมการ แต่ถามว่าครูหนูไม่ไหวจริงๆกับการแก้สมการ อ่า ถ้าทำไม่ได้แยกตัวประกอบไม่เป็น เดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้า ครูจะมีตัวช่วยมาช่วยเรา โอเคปะ สำหรับ อี พี นี้เนาะ สมการกำลังสองแบบ ZeroProductRule ก็จบไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอ อี พี หน้า